คุณสมาร์ท ซูมีมาเล่นกัน ไปครับ ไปครับผม ไปครับผม โคนขึ้น เบี้ยขึ้นบ่อย เบี้ยขึ้นไป โคนขึ้นครับ โคนขึ้นครับ มาขึ้นเลย
เอาไปรับน้ำหวานลูก
ดันขึ้นไป เฮ้ยซ้อนเว้ย ทำไมรีบซ้อนอย่างนั้นล่ะ ดันครับ ตอนนั้นเรากินตัวนี้ กินครับ มาหนีไปไหน มาหนีไปตานั้นนะครับ ไปครับผูกไว้ก่อน กินหรือกินครับ ไม่แน่เขาอาจจะเอา ไอ้นี่กินเลยก็ได้นะเนี่ยท่านผู้ชม เพื่อความปลอดภัยผมเอาโคนกินดีกว่า รอให้เขาเอาเม็ดมาไล่นะครับ เอาเบี้ยกินเดี๋ยวไอ้นี่ตาย โคนมาโคนพี่เข้ามาเหมือนกัน เฮ้ยจะมาทิ่มม้าเหรอวะ มันทิ่มได้ที่ไหนล่ะ แป๊บนะท่านผู้ชม ผมกินไปเลยดีกว่า กินครับ <laughs> ถอยครับ โดดม้าหนีหรือ ไปครับขุนไป เตรียมลุกแล้ว เดี๋ยวเรือลุกนะครับ ไปแล้วเรือลุกครับ นี่กินฟรีครับหนึ่งตัว เฮ้ยเอาวะ กินครับ ม้ากระโดดโยกย้าย มาเขากระโดดเหมือนกันวะ ทำอะไรอ่ะอ๋อกินเบี้ย ไงดีเนี่ย ไปเลยดีไหม ผมลองรู้อีกทีหนึ่งดูดีว่าขุนเขาจะหนีไปไหนนะครับ หนีไปตาบน กินเบี้ยหรือ แลกไปเลยดีไหม อ่ะลองรู้อีกทีหนึ่ง เอาม้าปิดไหม ซ้ำนะครับซ้ำ มาลุกซ้ำ ให้เขาลงมา ลงมาตามนะลูกตัวนี้ครับลูกตัวนี้ เป็นการจัดจังหวะให้แบบเรือเรามันขึ้นได้2ลำอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เรือเรามาอีกลำแล้ว นั่นแน่เรือลงมากินเรือลำบนหน่อยดีกว่ามา กินเรือกินโคนหน่อยดีกว่า โอเคอ่ะลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที ดูว่าคุณหนีไปไหนหรือว่าเอาม้าปิดม้าปิดนะครับ เอาเลยแล้วกันท่านผู้ชม กินลุกไปเลยดีกว่า ไปครับ มาลุกเข้าไป เอาไงดีครับเอาไงดี ไปครับ ลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเคกินเรือฟรีนี่หว่าใช่ไหม กินเรือฟรีครับ โดดม้ามา โอเคลูกทีครับขอบคุณครับ แอบซ้อมแต่มัน5เป๊ะอีกแล้ว เขาเพิ่งเล่นหรือเปล่าเนี่ย มาครับมาครับ ไปครับ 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 นี่จะกินสองอ่ะ มาไปครับ เม็ดไปเม็ดไป ไม่ขึ้นไปเลย จ่อไว้ก่อนครับ ทีมครับทีมครับ โดดครับโดดครับม้าโดด กินวะ ทิมไปก่อนเลยแล้วกันนี่ กินครับ หนีครับ หนีหรือ กินครับ เอ้าคนหนีใหญ่เลยเว้ย ดันขึ้นไปครับ โคนไปผูกครับ ขุนขึ้นไป เฮ้ยเอาว่ะกินเว้ยกินครับ มากินครับ เอ้าแล้วพี่ไม่กินล่ะ เม็ดไปครับ นี่ต่อละ ยังไม่ต่อครับถอยมาก่อน โคนไปครับ โอ้โหทนไม่ไหวแล้วครับเขากินแล้วล่ะกินครับ เอาง่าย เฮ้ยคุณมาเองเว้ย ชอบสิครับงี้ เรือกดมาไว้ก่อนนะครับ เอา ถ้าเราดันขึ้นไปตรงๆเนี่ยคือไงดี เขาจะต้องเอาเรือกินใช่ไหมท่านผู้ชม โอเคผมเล่นแผนการร้ายกาจหน่อยดีกว่า ทิ่มขึ้นไปครับเขาเอาเรือกินโอเคกินครับ กินเข้าไป ท่านผู้ชมว่า ผมให้เขากินม้าผมไปเลยดีไหมเนี่ย โอเค ให้เขากินม้าผมไปเลยก็ได้นะเนี่ยจริงๆอ่ะลองดูครับลองดู ว่าจะกินม้าผมไหม เฮ้ยกินว่ะ ไปกินตัวนู้นแทนเว้ย โอเค ทิมดูเข้าไปครับ เสร็จแล้วโดนกับดักแล้วโอเคขอบคุณครับ